ตอนนี้อยู่ในหน้าที่ 110 แล้วนะครับ เป็นโจทย์ปัญหานะครับ ในข้อที่3เนี่ยเขาถามมาว่าถังน้ำนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 1.2 เมตร ยาว 1.5 เมตร และสูง 1 เมตรนะครับ ถังน้ำทรงนี้นะครับ เราจะต้องนำไปทำการหาความจุนะครับ โจทย์ปัญหาเป็นเรื่องของการถามความจุของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ว่ามีปริมาตรที่จะจุได้เท่ากับเท่าไหร่ ฉะนั้นในเรื่องของความจุกับปริมาตรมันก็คือเรื่องเดียวกันนะครับ รูปทรงมันมีปริมาตรเท่าไหร่ มันก็จะจุได้เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถังน้ำนี้กว้าง 1.2 นะครับ ยาว 1.5 และสูง 1 เราก็จะใช้สูตรความกว้างคูณความยาวและคูณความสูงเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นมาแสดงวิธีทำก่อนครับ จากนั้นกำหนดสูตรลงไปในวิธีทำของเรานะครับ ว่าความจุมันก็คือความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับ ออกมาตามนี้ครับ แล้วเราแทนค่าความกว้างความยาวความสูงเข้าไปนะครับ จากโจทย์นะครับ กว้าง 1.2 ยาว 1.5 แล้วสูง 1 แทนค่าลงไปเลยครับ แล้วทำการหาคำตอบนะครับ หาคำตอบของข้อนี้ครับว่าคูณกันแล้วได้คำตอบออกมาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จะคูณคู่ไหนก่อนก็ได้นะครับ ความสำคัญของเครื่องหมายนะครับลำดับความสำคัญมันมีค่าเท่ากันงั้นเราจะคูณทางด้านซ้ายก่อนนะ เอา 1.2 คูณ 1.5 ก่อนครับ แล้วเอาไปคูณ 1 ก็ได้เท่าเดิมนะครับ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คูณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 1.8 ครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ฉะนั้นเราสรุปคำตอบได้แล้วครับว่าข้อนี้ตอบอยู่ที่ 1.8 ลูกบาศก์เมตรครับ แค่นี้เองครับสำหรับข้อที่ 3 สังเกตว่าเราเริ่มต้นมาจากสูตรนะครับ ความจุหาได้ยังไง แล้วก็เอามาแทนค่า แล้วก็คูณกันซะนะครับ ได้คำตอบออกมาก็เสร็จแล้วครับ ตอบคำถามได้เลยนะครับ มาดูข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 โจทย์ให้มาเป็นสระน้ำนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแน่นอนนะครับ ทุกข้อจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดนะครับ ก็เลยถามว่าสระน้ำนี่มันจุเท่าไหร่ครับ ถ้ามันมีพื้นที่ฐาน 20 ตารางเมตร และลึก 1.2 นะครับ 1.20 เมตรนะครับ วิธีการคิดในเรื่องของปริมาตรหรือความจุก็คืออะไรนะครับ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับ ทีนี้เขาไม่ได้ให้ความกว้าง ความยาว ความสูงมาครบครับ ให้มาเป็นพื้นที่ฐานนะครับ และก็ให้มาเป็นความลึก ในเรื่องของความจุนะครับจำไว้อย่างนะครับ ความลึกก็คือความสูงนะครับ ส่วนพื้นที่ฐานมันก็คือความกว้างกับความยาวคูณกัน แล้วมันถึงจะเป็นพื้นที่ ถูกต้องไหมเราเรียนมาตั้งแต่สี่เหลี่ยมแล้วนะครับ กว้างคูณยาวเป็นพื้นที่นะครับ ฉะนั้น 20 ตารางเมตรนี่คือมันคูณกว้างกับยาวมาแล้วนะครับ เหลือแต่คูณสูงในเรื่องของสระน้ำนี้สูงกับลึกคือเรื่องเดียวกัน นะครับ ลึกเวลาเราพูดถึงก็คือ คนลงไปในสระเนี่ยมันลึกกี่เมตร ก็คือคนก็สูงเท่านั้นถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นลึกกับสูงก็เหมือนกันนะครับ ดังนั้นในวิธีทำข้อที่ 4 นี้นะครับ การหาความจุ ไม่ได้ระบุความกว้างความยาวเอาไว้ แต่ระบุเป็นพื้นที่ฐานนะครับ ใช้พื้นที่ฐานแทนความกว้างความยาวได้เลยครับ ก็จะเป็นพื้นที่ฐานคูณความสูง นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่ 4 ครับ โอเคไหม งั้นเราทำยังไงครับ อันดับแรกแสดงวิธีทำครับ จากนั้น นะครับ กำหนดสูตรเลยครับ ว่าความจุของสระน้ำเนี่ยมันก็คือ พื้นที่ฐานคูณด้วยความสูงหรือความลึกนะครับ แทนค่าลงไปครับ หาผลคูณนะครับ หน่วยที่ได้จะเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะว่า โจทย์มาเป็นเมตรนะ เป็นเมตรนะครับ คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ 20 คูณ 1.20 ได้ 24 นะครับ เป็น 24 ลูกบาศก์เมตรครับ แล้วเราก็ตอบ 24 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แค่นี้เองครับ ส่วนที่มันต่างกันก็คือ เรื่องของพื้นที่ฐานนะครับ กับข้อที่ 1 ข้อที่ 3 ตะกี้นะครับ กับข้อที่ 3 ตะกี้ก็คืออันนั้นเป็นกว้างกับยาวนะ กว้างคูณยาวก็คือพื้นที่ฐานนั่นเองครับ นะความลึกก็เป็นความสูงนะครับ มาดูกันที่ข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 โจทย์ให้มาเป็นเรื่องของกระถางทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ วัดขนาดภายในได้พื้นที่ถ้าบอกว่าพื้นที่มันจะทำอะไรไม่รู้มานะครับ พื้นที่เห็นคำว่าตรงนี้สนใจแค่คำนี้นะครับ หัวใจสำคัญก็คือพื้นที่ฐาน 196 รู้ว่าเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ และความสูงก็เป็นเซนติเมตรด้วยนะครับ อยู่ที่ 42 เซนติเมตร ฉะนั้นถ้าเราจะหาความจุของกระถางนี้ ก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง ก็คือ 196 คูณด้วย 42 นั่นเองครับงั้นเราเริ่มทำได้เลยครับ บอกกับเขาไปครับว่าต่อไปจะเริ่มทำแล้วครับ วิธีทำ แล้วก็ แสดงสูตรครับที่จะใช้ในการหาความจุครับ แทนค่าลงไปครับว่ากระถางมีความจุเท่าไหร่ครับ พื้นที่ฐานเท่าไหร่และความสูงเท่าไหร่นะครับ ก็คือ 196 นะครับ กับความสูงอยู่ที่ 42 จะจับมาคูณกันครับ คำตอบที่ได้จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้เขียนย่อไว้นะครับ มันจะยาวเกินนะครับ ได้คำตอบออกมาอยู่ที่ 8,232 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ดังนั้นเราตอบคำถามข้อที่ 5 นี้ได้แล้วครับ ตอบ 8,232 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ 5 นะครับ